กลับมาอยู่กับพวกเราเปิดตำนานกันต่อครับในคลิปนี้จะพาไปเปิดตำนานวัดร้างฝั่งธนบุรีที่ซ่อนความงามของงานช่างโบราณไว้อย่างลับๆแม้กรุงเทพจะอัดแน่นไปด้วยตึกสูงทันสมัยแต่กรุงเทพก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีจำนวนวัดอยู่มากถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง วัดจากการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กระจายอยู่ใน ห้าสิบ เขตโดยเขตที่มีวัดอยู่มากที่สุดตกเป็นของฟากฝั่งชุมชนเก่าย่านธนบุรีลัดเลาะไปตามริมน้ำแม่น้ำลำคลองไม่ว่าจะเป็นบางกอกน้อยตลิ่งชันภาษีเจริญบางพลัดและเมื่อเดินซอกแซกเข้าไปตามเขตชุมชนเก่าแก่เหล่านี้ก็ให้ประหลาดใจว่ายังมีวัดร้างลับๆซ่อนอยู่และบางวัดก็อยู่ในจุดที่เราเคยผ่านแต่เรากลับไม่เคยสังเกตเห็นและวันนี้เปิดตำนานจะพาทุกท่านไปตามหาความลับกันว่าวัดร้างที่พูดถึงนี้มีที่ไหนบ้างและมีอะไรซ่อนอยู่บ้างวัดร้างคืออะไรวัดร้างไม่ใช่วัดที่เต็มไปด้วยความน่าขนลุกจุดรวมทุกวิญญาณเร่ร่อนอย่างที่ช่องรายการส่องภูตผีต่างๆมักจะตีความแต่วัดร้างคือพุทธสถานที่เกษียณตัวเองออกจากหน้าที่ของความเป็นวัดคือไม่มีพระภิกษุจำพรรษาไม่มีกิจกรรมทางศาสนาใดๆเกิดขึ้นยกเว้นพิธีทางศาสนาเฉพาะในแต่ละชุมชนบางวัดเล็กเกินไปจนต้องยุบรวมตัวกับวัดขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้กันบางได้รับความเสียหายจากสงครามโดยเฉพาะสงครามโลกครั้งที่สองที่มีการทิ้งระเบิดจนหลายวัดกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังและท้ายที่สุดก็อาจกลายเป็นเพียงโบราณสถานวัดร้างบางแห่งก็เกิดจากความทรุดโทรมไม่อาจบูรณะได้และถูกทิ้งร้างบางวัดถูกทิ้งร้างเพราะการเติบโตของเมืองส่งผลให้มีการโยกย้ายออกไปของชุมชนซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการค้ำจุนวัดต่างๆไว้ทั้งนี้ใจความสำคัญอย่างหนึ่งของการเที่ยววัดร้างไม่ใช่แค่การตามหาร่องรอยความสวยงามทางสถาปัตยกรรมจิตรกรรมหรืองานปูนปั้นในอดีตแต่เส้นทางวัดร้างยังเป็นสิ่งที่สามารถมองย้อนภาพอดีตของเมืองบางกอกให้แจ่มชัดขึ้นได้ด้วยดังเช่นสี่วัดร้างย่านธนบุรีที่ซ่อนเรื่องราวของอดีตและความงามของช่างโบราณไว้อย่างลับๆวัดภูมิรินทร์ราชปักษีในบรรดาวัดร้าง ยี่สิบ แห่งในกรุงเทพวัดภูมิรินทร์ราชปักษีถือได้ว่าเป็นวัดที่ยังมีความสมบูรณ์ของงานศิลปะฝีมือช่างหลวงวัดแห่งนี้อยู่ในความดูแลของวัดดุสิตดารามซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากคลองบางกอกน้อย องค์พระประธานของวัดดุสิตดาราม สร้างตามตำราการสร้างพระในสมัยอยุธยา ที่องค์พระมีพระพักตร์ใหญ่ ใบหน้าอิ่ม แต่ก็มีศิลปะจิตรกรรมแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์ใส่ลงไปด้วย เพราะได้รับการบูรณะมาหลายครั้ง แต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้า ดังนั้นจึงสันนิษฐานได้ว่าวัดดุสิดารามนี้มีมาก่อนตั้งรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกับวัดภูมิรินทร์ราชปักษ์ที่ตั้งอยู่ใกล้กันนั่นเอง มาถึงในสมัยรัชกาลที่หก สมเด็จพระมหาสมณะเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงทำการสำรวจวัดฝั่งธนบุรี และพบว่าวัดภูมิรินทร์ราชปักษี มีภิกษุจำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียว พระองค์จึงรับสั่งให้รวมวัดภูมิรินทร์ราชปักษีเข้ากับวัดดุสิดาราม และนั่นก็ทำให้วัดภูมิรินทร์ราชปักษีเปลี่ยนสถานะเป็นวัดร้างในทันที แม้ตัววัดจะมีวิหารหลังเล็ก ฐานโค้งแอ่น เป็นเรือสำเภาตั้งอยู่เคียงกันสองหลัง แต่เมื่อไม่มีพระสงฆ์ก็เป็นการยากที่จะรักษาหรือบูรณะ สำหรับวัดภูมิรินทร์ราชปักษีนั้น ถือเป็นวัดร้างระดับมาสเตอร์ ที่นอกจากตัวอาคารท้องแอ่นรูปเรือสำเภาจะย้ำชัดว่ามีมาแต่อยุธยาแล้ว ที่นี่ยังโดดเด่นด้วยปูนปั้นสมัยอยุธยาตอนปลาย ต่อเนื่องมาถึงต้นรัตนโกสินทร์ เป็นลายปูนปั้นที่สมบูรณ์ และคงรายละเอียดความพลิ้วไหวได้ชัดเจนมาก ด้านในวิหารประดิษฐานหลวงพ่อดำ พระปรางมารวิชัย สมัยอยุธยา ซ้ายขวามีพระอัครสาวก ซึ่งเป็นงานปั้นนูนต่ำออกมาจากกำแพง พร้อมจิตรกรรมฝาผนังรูปนกยูงกับกระต่าย ตัวแทนของพระอาทิตย์กับพระจันทร์ และด้านในของผนัง คือภาพเมขลากับรามสูร และแม้ที่นี่จะไม่มีพระภิกษุจำพรรษา แต่ในวันสำคัญทางศาสนา ยังมีคนในชุมชน จะมาประกอบพิธีต่างๆตามศรัทธาที่ยังคงอยู่ วัดน้อยทองอยู่ ในเขตพื้นที่ของวัดดุสิดารามนั้น วัดน้อยทองอยู่ เป็นอีกหนึ่งวัดร้างที่ซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบ แต่ในความเงียบนั้น กลับเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันได้ชัดเจนว่า ในอดีตชุมชนริมคลองบางกอกน้อยแห่งนี้ มีความสำคัญและเป็นชุมชนใหญ่มาแต่อยุธยา เพราะมีวัดตั้งอยู่ใกล้กันมากๆถึงสามวัด สำหรับวัดน้อยทองอยู่นั้น ไม่ได้สมบูรณ์เหมือนวัดภูมิรินทร์ราชปักษี ตรงกันข้ามคือ ที่นี่เหลือเพียงซากมณฑปขนาดเล็ก ที่หลงเหลือมาจากการทิ้งระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ก็แทบจะนึกหน้าไม่ออกว่า วัดน้อยทองอยู่ดั้งเดิมหน้าตาเป็นอย่างไร ยกเว้นภาพถ่ายขาวดำเก่าๆที่ทางวัดเก็บไว้ ภาพนี้ถ่ายโดยคาร์ลซิกฟรีดเดอริง สถาปนิกชาวเยอรมันที่เข้ามาในสยามเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า และภาพนี้ก็เป็นหลักฐานเดียวที่ยืนยันได้ชัดเจนว่า มณฑปห้ายอดของวัดน้อยทองอยู่นั้น สวยงามจริงๆ วัดสุวรรณคีรี ที่นี่เป็นวัดร้างเล็กๆ ตั้งอยู่กลางชุมชน ในโรงเรียนสุธรรมศึกษา ตัววัดในปัจจุบันนั้น ได้รับการปรับปรุง จนมองเผินๆจะนึกถึงศาลเจ้าจีนหลังเล็ก แต่จริงๆแล้ว สันนิษฐานว่า วัดสุวรรณคีรี เป็นวัดที่สร้างสมัยอยุธยาตอนปลาย พอมาสมัยรัชกาลที่หก ซึ่งมีการสำรวจวัดครั้งใหญ่เพื่อทำการบูรณะ จึงได้ยุบตัวรวมกับวัดสุวรรณคีรี เข้ากับวัดคูหาสวรรค์ ซึ่งเป็นวัดที่ใหญ่กว่า และแม้วัดนี้จะอยู่ในพื้นที่โรงเรียน แต่ก็ยังเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปกราบไหว้สักการะ โดยเฉพาะขอพรในเรื่องสุขภาพ และในทุกปีก็ยังมีประเพณีแห่รูปหลวงพ่อสุวรรณคีรี ออกมาให้ประชาชนได้สักการะบูชา วัดสวนสวรรค์ วัดสวนสวรรค์เป็นอีกวัดร้าง ที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ลับมากจริงๆ เพราะกว่าจะถึงวัดสวนสวรรค์ได้ ต้องเดินลัดเลาะเข้าตรอกหลังวัดคฤหบดี ผ่านชุมชนบ้านปูนบางยี่ขัน ซึ่งสามารถทะลุไปยังถนนอรุณอมรินทร์ ฝั่งเชิงสะพานพระรามแปดได้ มีการสันนิษฐานกันว่า วัดแห่งนี้น่าจะเก่าแก่ และมีมาก่อนการตั้งชุมชนบ้านปูนบางยี่ขัน ในประวัติศาสตร์ของวัดคฤหบดี มีบันทึกไว้ว่า วัดสวนสวรรค์ มีฐานะเป็นวัดราช สร้างโดยราษฎร และร้างไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ต่อมาได้รวมเข้ากับวัดคฤหบดี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ด้วยความเป็นวัดราชจึงยากที่จะสืบค้นกลับไปถึงความเป็นมาของวัด ส่วนปัจจุบัน สภาพของวัดค่อนข้างทรุดโทรม ประตูทางเข้าโบสถ์เป็นเพิงหลังคายื่นออกมา บ่งบอกได้ว่าสร้างมาแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ทั้งยังมีทางเข้าทางเดียว ไม่มีหน้าต่าง มีเพียงช่องแสงเล็กๆ อยู่ด้านหลังพระประธาน หลังคายังคงมุงกระเบื้องเกล็ดเต่า ผนังด้านนอกมีเถาวัลย์ขึ้นคลุม แต่ก็ยังดีว่าบนหน้าบันยังหลงเหลือลายปูนปั้น ที่พอจะทำให้เรานึกถึงความสวยงาม ของชื่อวัดสวนสวรรค์ได้อย่างชัดเจนอยู่ โดยชื่อสวนสวรรค์ที่ปรากฏหน้าบันนั้น เป็นลายปูนปั้นรูปสวนของพระอินทร์ ซึ่งอยู่บนสวรรค์ และอีกจุดที่น่าสนใจคือ ใบเสมาของวัดแบบพิเศษแบบหักมุม ซึ่งมีให้เห็นไม่มากนักในปัจจุบัน และนี่คือเรื่องราววัดร้างที่ซ่อนความงามของช่างโบราณเอาไว้ ใครที่มีโอกาสผ่านแถวนั้น ก็ลองแวะเวียนไปเที่ยวกันดูได้นะครับ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากสาระดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ